มันเหลือสามเก้าสามห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบสามสิบห้ามันเหลือสิบห้าเหลือศูนย์หมัดเดียวจบ
ไอ้กระจอกไอ้เหคุยกระจอก
It's, it's over nine thousand.
Today มาแบงกูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมือมึงเหลือขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำไว้มาฟ้ากำลังครอบงำกูทำเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนั้นอยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็ดูเรื่องที่มึงท่อดัง Today มาแบงกูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนั้นอยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็ดูเรื่องที่มึงท่อดัง Yeah สไตล์ผมซีว่าพวกกูเคยเป็นเพลิงไม่เติมกันครั้งละนิดหรอกสองปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I'm a split ก่อน M I E ในแบ็คกูไม่มี strap cause I'm a dick น้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ
เฮ้ยพี่ตำรวจสี่ตำรวจสี่แอมดิสวย
แค่ตัดมันทิ้งน้อง Yeah fuck your bitch wrong. Yeah.
It's over nine.
Yeah, yeah, yeah. I know I know what I am. twenty-four K lock up in the bag. Smoke up, pop pop stop with my gang. แม่กูต้องได้เงินล้านไม่ก็แบรนด์ปัญหาเป็นประมาณแค่ had it ผ่านเย็นเลยมาเยอะแยะมากกว่า credit กูไม่get the say fuck mathematics fuck me I don't fuck with aesthetics yeah. สิ่งที่ทำคาดหวังมานานนะธรรมดาเป็นหมัดแรก แต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ ชีวิตกูได้ลิ้มได้ลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรก Today มาแบงกูจะล่อมึงมันจะเป็นต้อง เอ พี ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูจำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่ามึงนี่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนรู้ด้วยกูรู้เรื่องที่มึงท่อดัง Yeah
ยกไม่ได้ยกไม่ได้ขึ้นไป
D O B D O B D O B Yeah.
สวยพี่สิบสองแปดสี่ศูนย์หมัดเดียวหมัดเดียว
สวย
สวย